ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบหก ผู้ใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สาม โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังผู้นั้นกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบเจ็ด ผู้ใดใส่ความผู้ตายต่อบุคคลที่สามและการใส่ความนั้นน่าจะเป็นเหตุให้บิดามารดาคู่สมรสหรือบุตรของผู้ตายเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังผู้นั้นกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทต้องระวังโทษดังที่บัญญัติไว้ในมาตรา สามร้อยยี่สิบหก นั้น ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบแปด ถ้าความผิดฐานหมิ่นประมาทได้กระทำโดยการโฆษณาด้วยเอกสารภาพวาดภาพระบายสีภาพยนตร์ภาพหรือตัวอักษรที่ทำให้ปรากฏไม่ว่าด้วยวิธีใดๆแผ่นเสียงสิ่งบันทึกเสียงหรือบันทึกอักษรกระทำโดยการกระจายเสียงหรือการกระจายภาพหรือโดยกระทำการป่าวประกาศด้วยวิธีอื่นผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปีหรือปรับไม่เกิน สองแสน บาท ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบเก้า ผู้ใดแสดงความคิดเห็นหรือข้อความใดโดยสุจริต วงเล็บหนึ่งเพื่อความชอบธรรมป้องกันตนหรือป้องกันส่วนได้เสียเกี่ยวกับตนตามคลองธรรม วงเล็บสองในฐานะเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติการตามหน้าที่ วงเล็บสามติชมด้วยความชอบธรรมซึ่งบุคคลหรือสิ่งใดอันเป็นวิสัยของประชาชนย่อมกระทำได้ หรือ วงเล็บสี่ในการแจ้งข่าวด้วยความเป็นธรรมเรื่องการดำเนินการอันเปิดเผยในศาลหรือในการประชุม ผู้นั้นไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาท ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสามสิบ ในกรณีหมิ่นประมาทถ้าผู้ถูกหาว่ากระทำความผิดพิสูจน์ได้ว่าข้อที่หาว่าเป็นหมิ่นประมาทนั้นเป็นความจริงผู้นั้นไม่ต้องรับโทษแต่ห้ามไม่ให้พิสูจน์ถ้าข้อที่หาว่าเป็นหมิ่นประมาทนั้นเป็นการใส่ความในเรื่องส่วนตัวและการพิสูจน์จะไม่เป็นประโยชน์แก่ประชาชน ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสามสิบเอ็ด คู่ความหรือทนายความของคู่ความซึ่งแสดงความคิดเห็นหรือข้อความในกระบวนพิจารณาคดีในศาลเพื่อประโยชน์แก่คดีของตนไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาท ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสามสิบสอง ในคดีหมิ่นประมาทซึ่งมีคำพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดศาลอาจสั่ง วงเล็บหนึ่งให้ยึดและทำลายวัตถุหรือส่วนของวัตถุที่มีข้อความหมิ่นประมาท วงเล็บสองให้โฆษณาคำพิพากษาทั้งหมดหรือแต่บางส่วนในหนังสือพิมพ์หนึ่งฉบับหรือหลายฉบับครั้งเดียวหรือหลายครั้งโดยให้จำเลยเป็นผู้ชำระค่าโฆษณา ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสามสิบสาม ความผิดในหมวดนี้เป็นความผิดอันยอมความได้ถ้าผู้เสียหายในความผิดฐานหมิ่นประมาทตายเสียก่อนร้องทุกข์ ให้บิดามารดาคู่สมรสหรือบุตรของผู้เสียหายร้องทุกข์ได้และให้ถือว่าเป็นผู้เสียหาย องค์ประกอบของความผิดฐานหมิ่นประมาทข้อแรกคือการใส่ความผู้อื่นพูดหรือเขียนให้ร้ายป้ายสีกล่าวหาเรื่องร้ายให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย องค์ประกอบความผิดข้อที่สองคือการใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สามต้องมีบุคคลที่สาม องค์ประกอบที่สามต้องมีพฤติการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง